สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ครับสำหรับรายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมีการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD หมายเลข 36 ตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานจิตเมืองนนท์เช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับแสงตะวันลูกเขาขวางในพิกัด 107 ปอนด์คู่ที่2ครับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วในพิกัด 118 ปอนด์คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับพบกับรุ่งราวีสิทธินิวัฒน์ในพิกัด 121 ปอนด์คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับต่อน้ำหนัก 2 ปอนด์ให้กับอเล็กจิตเมืองนนท์ในพิกัด 139 กับ 141 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ แต่บอลครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับแสงตะวันลูกเขาขวางในพิกัด 107 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ168 เซนติเมตรนักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป๊ปซี่ตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งนอกได้ในดีนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนภูมิยักษ์ปอเปาอินที่เวทีมวยจิตบางนนท์ครับแพ้คะแนนเด็กเมืองชนพีบุญหลายที่เวทีมวยจิตบางนนท์ล่าสุดครับชนะคะแนนเมาคีเล็กออุดอุดรที่เวทีมวยจิตบางนนท์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับแสงตะวันลูกเขาขวางครับ160 เซนติเมตร18 ปีจากจังหวัดราชบุรีนะครับ แสงตะวันตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดหมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเชิงไม่สวนชนลูกเดียวครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ลูกเขาขวางจังหวัดราชบุรีนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนนิชาวววิริยะกุลที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับชนะน็อกยก2เพชรขุนศึกสอประวัติเมืองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับนิชาวววิริยะกุลที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็พิกัด 107 ปอนด์เท่ากันนะเป๊ปซี่นี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องครับประเภทฝีมือได้เข่าได้อาวุธหลากหลายนะครับในขณะที่แสงตะวันนี่เป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดหมัดหนักศอกแรงครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลา นะครับก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะดูว่าหลักเหลี่ยมตัวความเป็นมวยนี่จะดูดีกว่านะครับ3ยกนะทำให้พลาดโดนกดนับกดน็อกไปก่อนครับท้ายๆเนี่ยผมดูว่าเข่าในของเจ้าเป๊ปซี่เนี่ยเขาจะดีกว่านะครับดักเตะดักแทงล็อกลัดบัตตีต้นก็บล็อกหมัดให้ดีๆหน่อยนะครับไม่พลาดโดนเกาะได้ท้ายๆผมมองว่าดูดีกว่านะครับชอบเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับท้ายๆครับวันนี้จะเอาชนะแสงตะวันลูกเขาขวางไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ คู่ที่2ครับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วในพิกัด118ปอนด์นะครับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับหรือว่าเจ้าน้องแว็กซูจีบะหมี่เกี๊ยว170เซนติเมตรครับ17ปีจากจังหวัดสกลนครนะครับศรีธนนชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักถีบดักแทงในก็มีขวางหน้าดันแทงสู้นะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนโลมาลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแพ้คะแนนจอมทัพปอพงพัฒน์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับชนะคะแนนโลมาลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่27มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ168เซนติเมตร17ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสมิงเดชตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยหมัดหนักครับมีลุ้นนับน็อกนะหัวจิตหัวใจดีเลยนะครับซ้อมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้นกยก3สั่งรบแดงพนมดงรักที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับแพ้นกยก1อนุสรณ์เล็กสิทธนายเคที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับยกมเหสวนผู้กองโอ่งตมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังแพ้รวดเลยนะฟอร์มไม่ดีนะครับสำหรับเจ้าสมิงเดชนะครับ มวยคู่นี้นะครับทางด้านของศรีธนนชัยหรือว่าน้องแว็กนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะแต่ว่าหลังๆนี่มาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับในขณะที่สมิงเดชนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงหมัดอันตรายครับแรกๆนี่มาชกที่นี่เนี่ยถือว่าฟอร์มสดมากนะครับแต่ว่าระยะหลังนี่ฟอร์มไม่ดีนะแพ้มา 3-4 ไฟได้นะครับคู่นี้นี่อายุเท่ากันนะครับ17 ปีเท่ากันนะครับฝีมือนี่อยู่ที่ศรีธนนชัยครับประเภทซ้ายนับขวานอกนี่ก็ต้องที่เจ้าสมิงเดชนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับฝีมือก็ดูได้เปรียบนะตั้งรับจับทางเตะพับเตะคานะครับสมิงเดชในช่วงหลังนี่ดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีอ่ะ วันนี้ถ้าต่อยไม่โดนไม่นับไม่น็อกเนี่ยผมดูว่าการในระยะน่าจะเป็นรองอ่ะนะครับแล้วก็ช่วงหลังนี่โดนไม่ค่อยได้ด้วยนะสำหรับเจ้าสมิงเดชนะครับชอบศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับดูสภาพร่างกายสดกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่าครับวันนี้น่าจะเอาชนะสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วไปได้นะครับบล็อกหมัดให้ดีๆหน่อยนะครับไม่พลาดโดนนับโดนน็อกก่อนครับแต่ท้ายครับออกชอบไปที่ศรีธนนชัยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับพบกับรุ่งราวีสิทธินิวัฒน์ในพิกัด121ปอนด์นะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเดินชนเล็กแดงพนมดงรักครับ165เซนติเมตรครับ18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเลิศศิลาตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงครับในก็มีไล่แขนแทงสู้ครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับอาวุธจัดจ้านครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่จิตเมืองนนท์เป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนซ้ายนครนายกหนุ่มสารยาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับชนะน็อกยก3ฟีโน่ชอเกียรติวีนาที่จิตเมืองนนท์ล่าสุดครับชนะคะแนนเอกบุรพาโอลูกอูที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับรุ่งราวีสิทธินิวัฒน์ครับหรือว่ารุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ครับ168เซนติเมตร18 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับ ลุงราวีตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงนะหมัดสวนศอกสวนคมครับหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมเลยนะครับซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนตะวันฉายวิเคเขาใหญ่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับชนะคะแนนศรีนรงค์กอกาปานาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้นกยกหนึ่งให้กับราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่27มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับสดบทเก่านะเลือดศิลาหรือว่าเดินชนเล็กนี่ก็เป็นมวยคนจัดครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทสายครบเครื่องนะเดินได้ฝีมือได้แข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่าหยุดไปหลายเดือนเลยนะสำหรับทางของเจ้าเลิศศิลานะครับชกในบ้านในถิ่นนะครับในขณะที่ลุงราวีนี่ก็ถือว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับประเภทฝีมือครบเครื่องหมัดศอกแรงเก๋าเกมนะครับอายุเท่ากันนะ18 ปีนะแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยของทางด้านลุงราวีเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับแต่ว่าเลิศศิลาช่วงหลังก็ถือว่าสดแรงขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลาอีกหนึ่งคู่เลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่มวยคนจัดนะชอบเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับดูว่าช่วงนี้นี่สภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีนะครับตีต่อทีนี่ดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเป็นมวยคนจัดด้วยนะชกในบ้านนะครับน่าเชื่อบรรยากาศในเวทีน่าจะดูดีกว่านะครับกระดูกมวยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้ลูกสดได้ลูกแข็งแรงนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายเนี่ยผมว่าได้ท้ายนะครับน่าจะกินกันที่สภาพร่างกายนะครับออกชอบเลือดศิลาจิตเมืองนนท์ครับดูสดกว่านะครับน่าเสือในเวทีดีกว่าครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่งราวีสิทธิวัฒน์หรือว่ารุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเลือดศิลาจิตเมืองนนท์นะครับ คู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับจรวดศึกสจวิชิต8ริ้วครับต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้กับอเล็กจิตเมืองนนท์ในพิกัด139กับ141ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับจรวดศึกสจวิชิต8ริ้วครับหรือว่าเจ้าจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับหรือว่าเจ้าจรวดศึกสิทธิ์คุณมะครับ175เซนติเมตรครับ24 ปีจากนครราชสีมานะครับจรวดศึกก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายครบเครื่องนะจังหวะ2เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกแรงนะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเก๋าเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่เกียรตินาวีจังหวัดชลบุรีนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก2แสงอาทิตย์หัวสะยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนเซอร์ซอสคาบูทอปที่วันลุมพินีล่าสุดครับชนะคะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่9มีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นอเล็กจิตเมืองนนท์ครับ 179 เซนติเมตร 22 ปีจากประเทศอิตาลีนะครับอเล็กตัวนี้ก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวนะครับประเภทฝีมือครับตั้งรับจับทางในก็มีขวางหน้าดันแทงนะอาวุธหลากหลายเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์เป็นมวยคนจัดนะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้นกยก2ตะเภาแก้วสิงห์มาวินที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับชนะน็อกผิวผ่องเกียรติทรงฤทธิ์ที่กำแพงแสนล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมานะครับมวยคู่นี้นะครับทางด้านของจรวดศึกนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทซ้ายฝีมือครบเครื่องนะเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงหมัดศอกคมเป็นมวยฝีมือดีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าชนะรวดเลยนะครับ 6-7 ไฟได้นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าจรวดศึกนะครับวันนี้ก็ต่อ2ปอนด์ครับให้กับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับประเภทสูงยาวนะฝีมือครบเครื่องนะครับในก็มีขวางหน้าดันแทงนะครับเป็นมวยฝีมือดีรูปร่างดีหน้าเสือดีนะครับดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าบางครั้งบางทีนี่โดนไม่ค่อยได้นะหัวจิตหัวใจนี่ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าอเล็กนะครับวันนี้ก็ถือว่าชกในบ้านในถิ่นนะครับได้เปรียบเบียดพิกัดด้วย2ปอนด์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่จรวดศึกสจวิชิต8ริ้วครับหรือว่าจรวดศึกเกียรตินาวีนะเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางครับทีต่อทีที่ดูไวกว่านะครับหมัดศอกนี่มีลุ้นปิดเกมได้นะครับทีต่อทีเนี่ยผมดูว่าแต่หน้าของเจ้าจรวดศึกนะหัวจิตหัวใจนะครับลูกเก๋าประสบการณ์นี่จะดีกว่านะครับมาชิงฝีมือกันซ้ายกับขวานะผมดูว่าแต่หน้าของเจ้าอเล็กในต้นๆน่าจะช้ากว่านะครับชอบจรวดศึกเกียรตินาวีครับดูเก๋ากว่านะครับมาตรฐานความเชื่อถือในช่วงหลังดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะอเล็กจิตเมืองนนท์ไปได้นะครับซ้ายทั้งแถบเลยนะครับออกชอบไปที่จรวดศึกเกียรตินาวีก่อนนะครับ สำหรับตัวเดินเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่จรวดศึกเกียรตินาวีครับสายทั้งแถบนะดีต่อที่ดูเก๋ากว่านะครับหมัดศอกคมครับมีลุ้นได้ตลอดเวลานะครับวันนี้น่าจะเอาชนะอเล็กจิตเมืองนนท์ไปได้นะครับ2ปอนด์ดูว่าไม่น่าจะมีผลนะครับชอบที่สุดในรายการออกชอบไปที่จรวดศึกเกียรตินาวีนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่31มีนาคม2567จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ยกข่าวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดครับทาง PPTV HD หมายเลข36นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง15นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานจิตเมืองนนท์เช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ